สบายดีพี่น้อง
สบายดี
<laughs>
สบายดี
มื้อนี้น้องคอนสิเข้าไป บ้าน
สบายดีพี่น้อง
บ้านหยังก็เข้าไปไอ้กุ้งเพิ่นเอาเครื่องไปให้ครอบครัวเมียตาบอดหั้นนะพี่น้อง แล้วน้องคอนก็เอาข้าวจี่เอาหยังสิไปแจกให้น้องๆแถวนั้นพี่น้อง ไปแจกให้ซุเพิ่นกินนำกัน
พักผ่อนกับพี่น้องมันฮ้อนแน่ กะมื้อนี้ก็ เอาเครื่องไปให้ครอบครัวน้องโก้เมียตาบอดแล้วพี่น้อง แล้วก็แม่ฮักเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อเครื่องซื้อของเข้าไปแล้วก็เฮ็ดเรือนให้เพิ่น แล้วก็ ว่าสิเจาะน้ำบาดาลอีกแต่ว่ารอจังหวะก่อนพี่น้อง <laughs> เอาไปทีละขั้นตอน
มีข้าวจีน้ำเนาะ
ข้าวจี่นำ
ไปแจกน้องๆพี่น้อง
ไปแจกน้องๆ
<laughs> อีพ่อเป็นคนขับรถไถพ่อ
สวัสดีพี่น้อง
ไปบ่บัดนี้
ไปเลยว่าวันนี้พักผ่อนรถเลย
ไปเลย
ไปพักผ่อนดนเลยก็ไป
ไปแล้ว
ไป
ไป
ใครนำมาหมดแล้ว
<laughs> ฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้อง
ไปชวน
มาฮอดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง <laughs>
ใช่บัว
สบายดี
สวัสดี
<laughs>
สวัสดีน้อง
สบายดี เครื่องกับคนลงมาแล้วเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวก็สิพากันขนเครื่องขึ้นนะพี่น้องมัน
เราสิคนเครื่องคืนพี่น้องวันนี้
น้องก็ เอาไว้บนใดเจ้าแนะนำน้องเด้อไว้บนใดแล้วก็พวกสาวมันสิพากันปูเลย
มองได้มองได้อุตส่าห์เลย
เด้อ
<laughs> สุดใหม่พี่น้อง
นี่
สุดรอ
เอาโชว์เบิ่ง
สุดงามสุดรอ
สุดรอ พอดีด้วยเนี่ย
โอ้ยยังเฮ็ด ไม่รู้เรื่อง
ในชุดงามในชุดนี้ของระหว่างไอ้เต้นของระหว่างไอ้
ได้สุดงามแล้ว
เชิญไว้
ป้าคนขึ้น
ทำไม
ไปกัน
มาคนขึ้นไปไหมคนขึ้นละ ไอ้เจ้าตัวนั้นนั่งไอ้
กินมะพร้าวแล้วพี่น้อง
นักได้ผมนะ
<laughs> ตัวหนักๆเลย
ไปไป
โอ้ยแห้งนักแล้วตัว
<laughs>
อืม
ตัวเบาเอกเอาเอง
เออ
นี่ไอเอกเอาตัวเบา <laughs>
เออเออ ไป
นี่เป็นกระซอยได้พี่น้อง <laughs> ไป
วันนี้เอาแนวเบาเอาเข่าแล้วเบา
กาคนเครื่องแล้วจึงได้แจกข้าวจี่เด้อพี่น้อง
ไปขึ้นไปจัดแจงใส่กันได้ที่ทางเดียวเลย
ไป ขึ้นไปจัดแจงนะเพิ่น
ละเอียดคักแล้วบาดนี้เนาะ
จัดแจงจะได้มันคักเลยเฮ็ดนี่นะเพิ่นโก้ พาน้องจัดแจงกันเด้อสาเจอพาน้องโผเด้อ งามเลย
ไป
นั่นแหละ
งามเนาะแฟน
มาดึงออกมา
ซอยน้อง
เอ้ย
นี่แตงโมปูอยู่นี่ก็ได้
นอนแล้วเนาะเอานอนล่องเลย
ลองดูผมตัวโตลองคุยดูก็ จะลองคุยดูผมตัวโตทำได้ไงทำได้ มุ่งหา มันแรกจะคุยก็ได้มันจะหย่อมันแรกจะคุย
ไงเป็นไง ใหญ่บ่ขึ้นเด้อ
พอดีเลยทำนี้
ใหญ่เติบ
ใหญ่เติบ <laughs> ถูก
สู่สังกะสี
มุ่งแน่นี่
ถูกแล้ว
หนาวบ่ ไอ้กลางมือแรง เต่าเก็บไว้
นอนเพื่อนใหม่แล้ว
หมดเท่านี้แหละเนาะ
อืม
สะอาดสะอาดดีพี่น้อง <laughs> เพิ่นผูกหมูเลย การรถไทยที่เอามานะรถไทยยืมรถไทยอาเด้อพี่น้องรถไทยอีพอยังแปลงมาแล้ว <laughs> ยืมรถไทยอามาก่อนน้องอีพอ นี่ <laughs> ไอโก้เพิ่นเอามะพร้าวมาพี่น้องให้พากิน <laughs> แซ่บบ่
สบายดีพี่น้อง
กินมะพร้าวได้พี่น้อง
กินน้ำ ก็ไอ้กลางสิเอาข้าวจีแจกให้น้องๆพี่น้องแล้วก็ คนในเฮือนเนี่ยพี่น้อง
ย้ายให้น้องๆใช่คุณนึงลงมาแล้ว
ไป ได้ลงแล้ว
เอ้า เอายา
โอเคใส่นม
ไปเด้อเราไปเด้อ
สุดยา
<laughs> ยังไม่เป็นอ่ะ
ยายไม่ต้อง
ยายมัน
มือรถอย่าชิมมือรถ
เรื่อย
มีข้าวจีเด้อบอกเรา
อ่ะข้าวจี
ใจขอบใจ
ข้าวจีนมกินได้เด้อ
ใส่นมกินได้ เด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดี
แม่
ยิ้ม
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 ยิ้มเก่งคนนี้
เก่ง
หมอคือผู้ชายเพิ่นยิ้มคือผู้หญิงมันเห็น เออ
ไอ้โก้ยังกิน เหียนพรพี่น้อง
อืม
ดื้อขนาดบักอัน
ใหญ่ตั้งนอกเนาะ
บ่ได้ย่านแขก
กบมาเฮาก็เอาไว้จ่ายให้เด็กน้อย
ไปเลยคนหน่อยเนาะ
ได้ครบแล้วก็ยายเด็กหน่อยอยู่เฮือนหลังนั้นคือเห็นเต็มอยู่กี่นี่
หน่อยได้
เด้
ไปห้างตลาดไปห้างตลาด
สี่คน
เออ ไปไป
ไป
ไปอีกไป ผมขอแต่งงานเราไหม ใครอยู่ทางไอโก้บ่
ได้ให้ไอโก้นะ
ฮัลโหล
ใจ
ไปย่ายเล็กน้อยอีกบัดนี้
ใจ
เลย
เอามาสิสามค่ะ
เอก เอาไปให้ผู้สาวดิสาวน้อย
<laughs> ไปผู้สาวไปแล้ว
น้องไหม โอ้ เด้จากคนเหมือนกัน
4 5 6 7
ครบบ่บ่ครบไปกลับไปเอาใหม่ได้รถไถหยังอยู่สองถุง
ครบดิ หมดไปกิน เออเอาภาษีมาแจก
<laughs> เขาจีมาให้พี่น้อง
ครบบ่
ขอบใจใช่ไหม
เด้อีกสอง
<laughs>
อีกซองบอก
ครบบ่ยังอีกสอง
เด้โมเอาไปเลย
ได้ให้แม่นำ
โมเอาทงไป
<laughs> ไป ก็ยังเหลืออยู่พี่น้องทางนอกนะก็จะหน่อยสิออกไปย้ายใหม่พี่น้อง
เด้สาวหนังอยู่นะ
ไป
ไปแน่
ไปหายบ่
เอาไปให้
คุณถามสุดอีก
จะหน่อยจะ ไปก็ได้ไอ้ไก่อะนะเพราะว่าก็จีสิหมดเลยเด้
เนี่ยห้องเอารถโม่
ให้เพิ่นนำ <laughs>
โอ้เราอยู่เฮือนอีก พากไปให้เราอีกโม่
เนโมฝากให้พ่อหน่อย <laughs> พี่พ่อเพิ่นนั่งอยู่เพื่อนพี่น้อง
เอาไปแวะไปช่อยเห็นเด็กหน่อยได้
<laughs> เขาจีมาให้เด็กหน่อยพี่น้อง
เบิ่ง
<laughs>
อันนี้อีกก้อนหนึ่ง
ฮะ <laughs> ขอบใจเพิ่นน่ะ เขาสิเข้าเฮือน ครอบครัวอันลูกพิการเด้อพี่น้องห้าคนนั่นเนาะ
แม่น
แล้วก็สิให้แม่เฒ่านำพี่น้องแม่เฒ่าผู้เฮือนไกลนะ <laughs> บ่รู้ว่าสิพอกันหรือบ่พี่น้องไอ้กุ้งก็ไปทงหนึ่งเด้อพี่น้อง
พอบ่ พออยู่ที่
<laughs> ว่ากับอ้ายว่ามื้ออื่นถ้ามีโอกาสเนาะคันว่างสิซื้อข้าวจี่มาพี่น้อง
บัดว่างนะ
มาแจกเพราะว่ามื้อนี้บ่พอพี่น้องเด็กน้อยหลายทางออกกะ
ไม่เท่าอันนะมั้งเราอยู่ไหม
เด้
เรียกแม่เฒ่าอันนี้
โอเค คนนี้สบ
มาซื้อทงอย่างนะ
ผู้นี้เลยเรามาหลินเฮือน
นะ เอาไว้ให้แม่เฒ่าคนนั้นนำ
เล็กน้อยเด้
เอาให้แล้ว
อันนี้เอาไว้ให้แม่เฒ่าบ่
เพราะแม่เฒ่าคุณเด้แม่เฒ่าเฮือนหลังนะ
เออให้
ไปหม้อไป
เอาให้เบิดทุกคนบ่
ให้ทุกคน
ทุกคนหั้นแหละ
บ่ฮอดเฮือนนะ
เอาไว้ทำก่อนเนาะ บ่พอให้เพิ่นบิกัน
อ่ะจับเอา
เอาอะ
เอาแม่เฒ่า เอา
อยู่เทิงเฮือนนำ
มานี่ก่อนหนึ่ง มาก่อนหนึ่ง มาอีกสองก่อน บ่พอบิกันกินเด้อ
พอกันกิน
มื้ออื่นมาให้ใหม่ ถ้าว่างเด้อพี่น้อง
เออ ให้โลด ให้ผู้อยู่เทิงเนาะ
โอ้ พออยู่เนาะ น้องคอนย้านบ่พอพี่น้อง จับไว้ เอาไว้ให้น้องผู้พิการนำพี่น้อง จักเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่ บ่พอซ้ำเนาะ ติงเนาะ มื้ออื่นพี่น้อง ถ้าว่างได้สิซื้อเข้ามาแจก เหลือสาม ให้เพิ่นบิกัน
เอาห้ามเอาบ่
อันนี้ให้ เอามาให้แม่เฒ่าอันนะสาม
เด้
ไอเตรียมนี่นะ สิจะให้เฮือนหลังนี้นำ ให้แล้วหมดโลด แบ่งกัน
มาพี่มา
ค่านวดนี่
ใช่หนาวสาว แม่อยู่เฮือนบ่ โอ้ แม่บ่อยู่
ให้บ่
อ่ะ ให้เพิ่น เอาข้าวจี่มาให้ละ
ใช่ ให้แม่เฒ่าอันนั้นเด้
เด้ ไอ้กางเอาไปละ น้องสาวอยู่ในเนาะ
บ่ยิ้ม
เอ้ย โอ้ย ใช่แม่เฒ่าได้แม่เฒ่า แม่เฒ่า
โอ้ย ลูกเอายังให้แม่ลูกบ่
เอาให้ เอาให้
ตั้งใจเอามาให้นะ
ตั้งใจเอามาให้แม่เฒ่าแน่ เพิ่น
เอายังให้ เอายัง
โอ้ย บ่ให้
มีหยังกะยา
บ่ บ่ เพิ่นเอาดอกกระเจียวให้พี่น้องตอนนั้นค่ะ
เอากินหมากตาลหั่น
บ่ บ่เป็นหยัง
ลูกเก็บ ลูกคนเอาโลดลูกเอ้ย
เขากินมะพร้าวมาแต่เฮือนอ้ายนะเมื่อกี้
เออ อยากได้เท่าใดก็เอาลูก
เป็นหยังเจ้า
แม่เอาบ่ได้ลูก
เมือเด้อ บัดนี้เด้อ
เออ แม่สบาย ไปกันกินข้าว กินข้าวกินน้ำไป
บ่ กินมาแล้ว กินมาแล้ว เพิ่นบอกให้กินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง
นี่ลูกมันอ่ะ
บ่ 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 บ่เอา เราจะเอาเงินไหน อีพ่อถ่ายอยู่เนาะ ย่างกลับเลยพี่น้องบัดนี้
แล้ว
เอาพี่น้อง <laughs> ก็แจกข้าวจีครบ หมดแล้วพี่น้องข้าวจีแต่บ่ครบคนพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยอยู่ทางออกเขายังหลายพี่น้องมื้ออื่นถ้ามีโอกาสสิได้เข้ามาแล้วก็ สิซื้อข้าวจีมาพี่น้อง ก็เด็กน้อยก็เพิ่นก็ยังบ่ฮู้ความเด้อพี่น้อง แบบ <laughs> เพิ่นยังน้อยนะพี่น้องยังบ่เป็นขอบใจก็อย่าว่าเพิ่นเด้อพี่น้อง
มันบ่พอพี่น้องบ่ได้มาแล้วก็ บัดว่างซื้อมาแจกใหม่
<laughs> บ่แลเนาะบัดว่างสิซื้อมาแจกใหม่พี่น้อง <laughs> ก็คลิปนี้น้องคอนขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์ K3 ด้วยเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากน้องสาวหน่อยเด้อพี่น้อง
<laughs> บ๊ายบาย
บาย